เอาเลย อย่าลบถิ่มเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งข้าวเด้อจ้า อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ สิพามาเบิ่งว่ามันสูง มันก็บ่สูงเท่าของเพิ่นดอก ก็สมว่าสิบ่ได้กินเนาะจ้า ข้าวหว่านเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวหว่านสูงเพียงนี้ล่ะนี่ ประมาณนั้น ข่อยนี่สูง 158 เนาะจ้า อันนี้ก็สิประมาณ 130 เนาะ นี่ ประมาณนี้ล่ะ ก็สิมีตมนิดนึงจ้ะพี่น้อง ก็สิได้กินอยู่นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งท้อง
มันก็เลยโลม
กำลังมันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาอ่อยอีกจักหน่อยอยู่ สิได้กินอยู่ดอก คือข้าวเหนียวแล้วจ้ะ ไฮ่นี่ ทางพุ้นก็ข้าวเหนียวเบิดจ้ะ 10-20 ไร่ข้าวเหนียวเบิดจ้า อันข้าวเจ้ามีแค่อันไฮ่เดียวอยู่ทางพุ้นจ้ะ ไฮ่เดียวไฮ่หนึ่งก็บ่ได้กินดอก สองไฮ่ ไฮ่หนึ่งมันบ่เป็นตาได้กิน สิได้ผูกงัวใส่ มันว่าสิเอาปุ๋ยมาจักหน่อย มันบ่มีน้ำ มันเป็นเรื่องโคก มันเลยขี้ลาย หาขวามึง บักบ่ งับไป มึงได้งานบ่เนี่ย กวดหญ้าได้เลยพี่น้อง ก็เลยเห็นข้าวงาม ก็เลยอยากถ่ายมาอ้างคนนะ เอาหญ้าไปให้งัว โอ้ย มื้อนั้นเสียดายคักว่ะ เสียดายคลิปอันตกน้ำแหม ไล่งัวตกคันแท้แหม เปียกเบิดดากแหม แม่นผู้ใดมาเปิดเพลงอีก คนถ่ายคลิปอยู่ฮู้จักว่า ใส่วัดเฒ่าพะนะว่า ห่ามเอ้ย ส่ำนี้ล่ะจ้า เขาเปิดเพลงแล้วมันสิติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอ้ย กูเมื่อย